บอกแล้วว่ามัน
เย็นเย็นไม่ใช่ใครมันเย็น
อ๋อมันตากไว้นานแล้วไม่รู้ของใคร
แต่มันอร่อยนะ เจ๊ทำไมน้องใส่เสื้อหลวม
ไม่จริงๆอ่ะตัวชุดเนี้ยมันต้องอยู่ทับไอ้ตัวขนอ่ะ
ๆอ้าวเหรอ
เฮ้ย
นิวตี้ทำอะไรอ่ะ นิวตี้ระวังหน่อยดิ
นิวตี้เป็นคนแบบนี้อ่ะ
อะไรเนี่ย
เห็นไหมหนูโดนด่าเลย
จานมันไม่ถูกกันนิวตี้ คือสุดท้ายแล้วนิวตี้ยังทำแตกเหรอ
มันเป็นเกี่ยวกับแรงดึงดูดของโลก
แตกเปล่าแตกเปล่าแตกเปล่า แตกเปล่า
ไม่แตกไม่มี
ไม่แตกแตกที่ไหนอ่ะ
ดูดิไม่แตกเลย
โอ้โหไม่เหลือ
ไปได้ที่บ้านของพี่นะครับ
เขาไม่ได้ทำนะ
มันยังเย็นอยู่ใช่ไหม มีดเหรอ
เอามีมือคนไหนวะดีไว้
มันเกินนะรู้สึก
เร็วเร็วจะกินแล้วเร็ว
ให้ว่ามันมียาดีหรือเปล่า
ส่องหามีดก่อน
แม็ก
ไม่มีใช่ไหมในเนี้ย
แม็กไม่เชื่อใจในฝีมือนิวเลยเหรอคะ
กดอะไรอ่ะ
แม็กไม่เชื่อใจในฝีมือนิวเลยเหรอคะ
พี่อยากให้น้องปลอดภัยที่สุด
พี่แม็กเชื่อใจในฝีมือนิวหน่อย
เชื่อ
เออ
เชื่อแต่เพื่อความปลอดภัย
จะได้กินไหม ร้อนนะ ไม่อยู่เลยตรงหนุ่มๆเนี่ยฮะหวั่นไหวเนี่ย เอาไปไหนแล้ววะ ไม่
เวรกรรม
หามีดไม่เจออ่ะที มันไม่รู้มีดอยู่ไหน
เอาวางนู้นดิ
เออลืมจะกินอยู่คนเดียวตรงนี้
มาคุณก่อนดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
20 วิ
เวฟบอกว่า
อีกสอง
นี่หรอแตกดิ งั้นใช้ฟันกัดไปก่อน
ฮะ
ทำแตกอีกดิ
เขาไม่ได้ทำ
2 วันเว้นดิดซอง
ถ้าเกิดว่าพี่พูดถึงหนูทีหนูจะไปเหวี่ยงคนทำแตกอะไร
ทำแตกดิ
งั้นระหว่างนี้เรา ไปเอาลายนั้นมา
ทำแตกโดนด่า
โอ้ยแบ่งพรุ่งนี้ก็ยังทัน
ไม่แต่ จำกันก็เดี๋ยวเอาเฉพาะ
ไหน
เพราะมันไม่ได้พูดหมดอยู่แล้วอะพูด
ตรงนี้ไม่ได้อะ
น้องผู้ชายป่ะ
สาม
แข็งแรงไหม
ไม่เจ็บ ลายจะมีแค่4 คน
4 คนใช่ไหม
เล่นไม่ได้หรอ
ฉันไม่พูดได้ไหม
หรอ
ไม่ดูเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะเรามีกันกี่คน ที่กี่คนจะ
เหมือนแม่
คะ
พรุ่งนี้ทำให้สุดๆไปเลยนะ
แน่นอนครับน้องขอบคุณมาก
ทั้งคู่เลยนะพี่อิดด้วยทุกคนเลย
ตัวเองด้วย
ไม่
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 ไม่ เอาแว่นไปนะ
ไม่
ไม่ ไม่ น่ารักอ่ะ
ออกลุกขึ้นมาเต้นดิไอชิคกี้เลเตอร์อ่ะ ดี
ทำไมน้องไม่มีรองเท้า
เอามาใกล้ๆหน่อย
เสียงซะโอ้โห
ทีเที่ยวน้ำ
ทำผมไม่ถูกอ่ะ
ไอสารเลว
ผู้ชายชั่ว
ใช่ชั่วมันนี่
อ้าวเฮ้ยคุณครูคะ
อ้าว
ลืมของก็บอกมา ลืมของก็บอกมา สวัสดีครับกลับบ้านดีครับ
ไปเร็วมาก มาไวไปไว
มาเร็วเค็มเร็ว จิ้มรอบมือแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ค่อยได้กินกันพี่กินแล้วพี่กินอร่อยอ่ะ
ร้อนแม่
มันร้อน
ไม่เคยคิดว่าไม่เคยทำอย่างนี้ได้ด้วย
เสียดาย เป่า
เนี่ยกล้องตับนี่หมดกันเลยเนี่ยสุดท้ายแล้วตอนนี้มันเราไม่ควรคิดอะไรมากกันละช่างมันเถอะ
สำคัญที่สมาธิอย่างเดียวเลยนะ
ถูก
ถ้าไม่มีสมาธิคือแบบ
ก็มีสมาธิแล้วก็
แบบหนูไงคะ
สนุกก็พอแล้วล่ะถ้าบางทีพลาดนิดพลาดหน่อยแต่ถ้าเราสนุกคิดว่าคนดูโอเค
ถ้าเราเนียน
ถูก
ใหญ่จริง
ใหญ่
ปวดคออ่ะ ยิ่งออกไปหน้า
การมองมันต้องมันดูอ่ะ